สวัสดีค่ะวันนี้เมนูปลานะคะ Röding นะคะ Röding นะคะเป็นปลาอันดับสองนะคะที่นิยมทำสเต็กในร้านอาหารนะคะปลาอันดับหนึ่งคือปลาแซลมอนนะคะแน่นอนอยู่แล้วนะคะเราจะมาแนะนำสมุนไพรนะคะ ดับคาวปลานะคะ ตัวแรกนะคะคือ ต้นมะนาวนะคะ หรือชื่อเต็มๆเขาเราเขียนให้ดูนะคะ Citronmelon นะรสชาติเขาคล้ายๆกับใบแมงลักนะคะ เราชอบมาใส่แกงอีสานบ้านเรานะคะ รสชาติเขาเหมือนกันมากเลยค่ะต้นนี้เวลาหนาวต้องเอาเข้าบ้านนะคะเขาไม่ทนหิมะนะคะ เราก็เคยลองไปปลูกนอกบ้านแล้วนะคะ ตายนะคะ นี่ค่ะใบเขาหอมมากนะคะ แล้วก็ดกกว่าใบแมงลักบ้านเรานะคะ ปลูกอันนี้แทนใบแมงลักได้เลยค่ะ อันนี้คือต้น ซานเวียนะคะ เป็นสมุนไพรที่สวีเดนเขานิยมมาดับคาวปลานะคะ แต่เราไม่ชอบกลิ่นเขานะกลิ่นเขาเหมือนสาบเสือหรือทางภาคเหนือนะคะ กลิ่นเขาจะไม่หอมนะคะ เราซื้อมาจากห้างที่เขาขายเป็นต้นพร้อมรากนะคะ เรามาปลูกปลูกครั้งเดียวนะคะ เขาขึ้นขยายพันธุ์ดีมากนะคะ ในสวีเดนนะคะ ทนหิมะนะคะ เราปลูกไว้เพื่อเป็นการล่อแมลงต่างๆนะคะ แต่ไม่ค่อยได้กินนะคะ เพราะเราไม่ชอบรสชาติและกลิ่นของเขานะคะ แต่ว่าเวลาเรียนนะคะ เราต้องรู้จักนะสมุนไพรต่างๆนะคะ เครื่องเทศต่างๆนะคะ เราเลยอยากมาแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดนะคะผักชีลาวนะคะ โหระพาไทยนะคะ ยัดลงไปดับกลิ่นคาวนะคะ ส่วนผงปรุงรสนะคะ เราแนะนำตัวนี้นะคะ citronpepper นะคะ หรือผงมะนาวนะคะ เขาจะมีส่วนผสมของ มะนาว ผงมะนาวเปรี้ยวๆนะคะ เกลือนะคะ แล้วก็ ผงกระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะคะ เขาจะรสชาติออกมาพอดีมากเลยนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยนะคะ เหมาะกับการทำสเต็กปลาหรือหมักปลาอย่างนี้นะคะ รสชาตินี้เป็นรสชาติของสวีเดนแน่ๆนะคะ ถ้าทำสูตรนี้นะคะ คนสวีเดนชอบมากนะคะ หรือคนไทยอย่างเราก็ชอบนะคะ ดับกลิ่นคาวแล้วก็รสชาติออกมาพอดีมากเลยนะคะ เปรี้ยวๆหน่อยๆนะคะ แต่ถ้าเมืองไทยไม่มีผงตัวนี้ขายนะคะพ่อสามีเราให้สูตรมานะคะ หมักปลาแซลมอนนะคะ สูตรมีน้ำมะนาวสดนะคะ หรือเราจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ พวกนี้ดับกลิ่นคาวปลาดีมากเลยนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็พริกไทยดำนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วหมักปลาทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะ ก่อนเอาลงมาทอดนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ รสชาติเหมือนกันกับใช้ผงตัวนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เอ่อทำไปย่าง สามสิบ นาทีนะคะ เพราะตัวเขาใหญ่นะคะ เรากินคู่กับมันฝรั่งต้มนะคะ กับซอสมะนาวนะคะ แบบร้อนนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ซอสมะนาวแบบร้อนทำยังไงนะคะ